สี่ ณัฐวุฒิวงศรีหมายเลขสามสิบเจ็ด แล้วก็ในส่วนของปีกขวานะครับ ไทกะมัสึนางะหมายเลขสิบสามห้าหกหกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับแพ็กเกจมีทั้งแบบรายแมตช์และรายฤดูกาลด้วยนะครับก็ฝากผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับผม
ที่มาชมในวันขณะนี้นะครับที่จะตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน พี่น้องที่ติดตามรับชมเราอยู่ทางบ้านนะครับผ่านทางไลฟ์สดนะครับ ในเพจ Facebook ของสโมสร
มาในชุดดำครับ เริ่มเกมการแข่งขันนะในครึ่งเวลากะทันไหม ทัน ไทกะจีเข้าหานะจีเข้าหาแล้วยังไง เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหวันเดอร์ลุยสโกนะโอ้โหแต่ติดปลายมือของแซมมวนปอคันนิงแฮมมีทาง Facebook อย่างเดียวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับผู้ชมทุกท่านนะวันตอนนี้ สองพันเก้าร้อย ท่านแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันเดอร์ลุยส์นะโชว์ของแล้วครับยังไง เปิดเข้ามาแล้วปฏิพัฒน์ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหจังหวะพลิกยิงของปฏิพัฒน์คำสัตย์ครับ เป็นจันทบุรีเจ้าบ้านนะครับชิงออกนำก่อนแล้วครับตั้งแต่นาทีที่เจ็ดของเกมการแข่งขันนะ โอ้โห
โรเตอร์
อุกสะใจเลยครับจังหวะนี้
ทำประตูนำขึ้นก่อน
นี่ฮะปฏิพัฒน์คำสัตย์นะครับย้ายมาจากอัศวินก่อขวางแล้วมาดูจังหวะนี้อีกครั้งนึงครับวันเดอร์ลุยส์นะครับอาศัยความคล่องตัวนะครับแล้ววางไปเน้นๆนะปฏิพัฒน์พลิกยิงทันทีนะไม่อาศัยจังหวะเยอะนะครับเรียกว่าฉกฉวยโอกาสที่มีอันน้อยนิดไว้ได้นะครับแล้วก็เป็นประตูให้จันทบุรีขึ้นนำไปก่อนนะ โอ้โหต้องชม รัตกร ทุ่มเข้ามา เรโดเปาลูผลักบอลแล้วไหลขึ้นให้รัตกร บอลลึกเข้ามายังไงวอโดแล้วโอ้โหอาตูเกะกะทีแต่ไม่พ้นอันตรายโอ้โห มารยอนครับ เอาละเป็นบอลต่อเนื่องของทางฝั่งทีมเยือนเจษฎากร วางเข้ามาแล้วโอ้โห โขกไปชนเสาแล้วยังไง โอ้ซ้ำอีกทีก็ติดบล็อกครับจะแก้เกมยังไงวิชิตชัยวอลโดครับพลิกบอลได้สวยแล้วยังไงต่อเลือกยิงเองจังหวะที่ชนเสาครับโอ้โห โอ้จังหวะนี้ต้องชมวอลโดเลยนะพลิกแล้วอาศัยเซนล้วนๆนะครับ จังหวะนี้ ยิงดีจริงๆนะนะครับไปชมเกมกันต่อ โอ้โหจังหวะนี้โขกต่อสวยฮะไถกะไถกะยังไง ไถกะไหลให้ปฏิพัฒน์โอ้โห ยิงโล่งๆข้ามคานออกไปฮะ โอ้ถ้าประตูนี้ มันเป็นประตูนี้จันทบุรีจะงานง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเป็นจังหวะขึ้นมาของนครศรียังไงโอ้แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห เราไม่เห็นนะว่ายังไงแต่บอลเข้าประตูไปแล้วและเป็นโรริโกมารันเยานะ โอ้ทำประตูตีเสมอให้ Nakhonsiunited อย่างทันควันเลยนะในต้นครึ่งเวลาหลังนะ โอ้โหเอาละครับ อุณหภูมิเกมการแข่งขันเนี่ยระอุเดือดแน่นอนนะหลังจากนี้ โอ้เราไม่เห็นจังหวะขึ้นเกมมาของ นครศรีนะว่ายังไงเพราะว่าจังหวะต่อเนื่องยังบุกอยู่ดีๆนะครับ บอลยาวมานะแล้วโอ้โหเปรโดฮะเปรโดตวัดต่อให้แล้วโรรินบุรีอีกครั้งหนึ่ง ไทกะ ไทกะบรรจงเปิดมาติดบล็อกเจษฎากร โค้งมา วราวุธเก็บตกไว้ได้ มารยอนไทกะเปิดเข้ามาแล้วเรียบร้อย โอ้โหเป็นปฏิพัฒน์อีกแล้วครับ โอ้จังหวะนี้โขกเน้นๆจริงๆอะหมดปัญญาของแซมมวนปอคอนนิงแฮมที่จะเซฟได้ เป็นจันทบุรีนะชิงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ โอ้ ปฏิพัฒน์นี่ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะโอ้
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันของคุณปฏิพัฒน์คำศักดิ์ครับและผู้ที่ทำ
โอ้แล้วเป็นคู่เดิมเลยนะไทกะเปิดปฏิพัฒน์ยิงนะ เจ้าบ้านนำอีกครั้งในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดของเกมการแข่งขัน เหมือนจะช็อตไปนะครับแต่พยายามตั้งเกมขึ้นมานะครับ ไทกะวางแม่นจริงๆนะจังหวะนี้แล้วโอ้โหปฏิพัฒน์คำสัตย์นี่เทมาทั้งตัวเลยนะพุ่งมง ส่วนตัวของนั่นแซมมวลปอคันนิงแฮมเข้าไป สวยงามจริงฮะช็อตนี้วราวุธวราวุธแตงแล้วหลุดเลยครับ วันเดอร์หลุยทำยังไงวันเดอร์หลุยคืนไว้แล้วล้มไปในเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้เป็นจังหวะจุดโทษนะโอ้ผู้ตัดสินมองว่าภูมิพัฒน์ สราพิสิทธิ์พัฒน์นะไปทำฟาวล์จากด้านหลังนะ ว่าแซมมอนจะ เซฟ ได้หรือไม่แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห วานเดอร์หลุยส์ทำประตูที่สาม ให้จันทบุรีนะครับหนีนครศรีในนาทีที่หกสิบสามของเกมการแข่งขันนะครับ ตอนนี้สกอร์เป็นลูกนี้นะไม่ไม่เลือก ยิงแรงนะครับ เล่นทางกันไปเลยนะแล้วก็แซมมอนนี่พุ่งไปผิดทางครับ หนึ่งรายนะครับที่ย้ายเข้ามาช่วยจันทบุรีในซีซั่นนี้ไปดูจังหวะนี้ครับโอ้โหสวยจริงๆนะตัดกลับมาแล้วเป็นที่เด็ดของ ณัฐวุฒิด่านตระเวนยิงสวยๆอีกแล้วครับท่าน โอ้โห เล่นทีเผลอเลยนะสำหรับณัฐวุฒิด่านตระเวนนะครับ
และผู้ที่ทำประตูให้กับจันทบุรีได้นะครับเป็นหมายเลข ยี่สิบสอง ครับ
โอ้เป็น
ณัฐวุฒิ ดาบ
เป็นเกมคืน THAI LEAGUE สองที่สมบูรณ์แบบของทางฝั่งจันทบุรีจริงๆนะ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ
ไปดูกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ห้า นาที
โอ้โห จังหวะเหมือนไม่มีอะไรเลยนะณัฐวุฒิด่านตระเวนรับบอลที่บริเวณ มุมเขตโทษนะฮะ เนี่ยจังหวะวันเดอร์ลุยส์ แตะต่อบอลมาให้นะแล้วณัฐวุฒินี่ แตกหนึ่งจังหวะแล้วยิงทันทีนะครับ สวยงามหมดจดนะครับเรียกว่าชิงเหลี่ยมกับ เวลาเนี่ยมันหมดลงไปแล้วนะ และผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นจันทบุรี
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
เอฟซี นะครับ เปิดบ้านเอาชนะ Nakhonsiunited ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง
ผลการแข่งขันครับบุรีเอฟซี
โดยในส่วนของทางฝั่งจันทบุรี เอฟ ซี เนี่ยได้ประตูจากปฏิบัติคำสัตย์นะครับ
สามารถเอาชนะ นครศรี
สองประตู
ยูไนเต็ดได้
แล้วก็ในส่วนของ